สวัสดีค่ะพี่ก้องรบกวนขอสัมภาษณ์สักครู่ได้ไหมคะ
พี่ขอเวลา 2 นาทีนะครับ ขอซื้อหุ้นกู้แป๊บเดียว ลองจับเวลาดูได้เลย เริ่มกดเข้าไปที่หน้าแอป เลือกไปที่เมนูลงทุน จากนั้นเลือกไปที่หุ้นกู้ เลือกไปที่หน้าตลาดรอง เลือกหุ้นกู้ที่ต้องการซื้อ อ่านรายละเอียดหุ้นกู้ให้เข้าใจ จากนั้นก็กดซื้อได้เลย ใส่จำนวนเงินที่ต้องการซื้อ กรอกข้อมูลและตรวจสอบข้อมูลในส่วนนี้ให้ครบ หลังจากนั้นก็กดยืนยันและใส่รหัสผ่านได้เลย เรียบร้อย ซื้อง่ายขายได้ ทำบะหมี่กึ่งยัง 3 นาที ซื้อหุ้นกู้ดีๆ 2 นาทีก็จบ ลงทุนหุ้นกู้ตลาดรองผ่านแอป CIMB ไทยแบบผมรับเลย หมอนผ้าห่มรูปหัวใจครับ ธนาคาร CIMB ไทย หุ้นกู้ดีๆ มีได้ทุกวัน กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดซื้อหุ้นกู้นะครับ